คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่รับบริการฉายรังสีครั้งแรก วันที่เริ่มฉายรังสี ผู้ป่วยต้องเตรียมตัวก่อนเข้ารับการฉายรังสีดังนี้ ผู้ป่วยที่ฉายรังสีบริเวณศีรษะและลำคอต้องถอดหน้ากากอนามัย แว่นตา ฟันปลอม ท่อหลอดลมชนิดโลหะออกทุกครั้งก่อนฉายรังสี และควรใส่เสื้อผ้าแบบสวม ไม่มีกระดุมไม่มีคอปกเสื้อ ผู้ป่วยที่ฉายรังสีบริเวณเต้านมหรือทรวงอก ควรสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆใส่สบาย เพื่อลดการเสียดสีกับบริเวณที่ฉายรังสี และควรใส่เสื้อผ้าแบบสวมถอดออกง่าย เพื่อความสะดวกในการถอดและใส่ก่อนเข้ารับบริการฉายรังสี รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดท่าให้รวดเร็ว และแม่นยำตามแผนการรักษา ห้ามผู้ป่วยสวมใส่เครื่องประดับหรือของมีค่าทุกชนิด เช่น กิ๊บติดผม ยางผูกผม สร้อยคอ ต่างหู เพื่อป้องกันการลดทอนปริมาณรังสี จะทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับปริมาณรังสีที่ถูกต้องตามที่วางแผนไว้ และป้องกันการสูญหายค่ะ ผู้ป่วยที่ฉายรังสีบริเวณหน้าท้องและอุ้งเชิงกราน ควรสวมใส่กางเกงหรือกระโปรงหลวมๆ ใส่สบาย เพื่อลดการเสียดสีกับบริเวณที่ฉายรังสี ควรใส่แบบเอวยางยืดไม่รัดตึง ไม่มีตะขอไม่มีกระดุมและไม่มีซิป เพื่อความสะดวกในการถอดและใส่ก่อนเข้ารับบริการฉายรังสี รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดท่าให้รวดเร็ว และแม่นยำตามแผนการรักษาค่ะ ห้ามผู้ป่วยสวมใส่เครื่องประดับทุกชนิด เช่น เข็มขัด เพื่อป้องกันการลดทอนปริมาณรังสี จะทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับปริมาณรังสีที่ถูกต้องตามที่วางแผนไว้ค่ะ กรณีที่ผู้ป่วยฉายรังสีห้องประกายแสง ห้า ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ วันที่เริ่มฉายรังสีให้ผู้ป่วยไปที่เวชระเบียนเพื่อขอใบนำทาง จากนั้นไปตรวจสอบสิทธิ์ แล้วไปที่การเงิน ต่อมาให้ผู้ป่วยทำการวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูง จากนั้นให้ผู้ป่วยหยิบบัตรคิวหน้าห้องประกายแสง ห้า แนบกับสมุดประจำตัวผู้ป่วยพร้อมกับใบนำทาง ไปยื่นที่จุดให้ข้อมูลผู้ป่วยรังสีรักษา เพื่อรอเรียกซักประวัติโดยพยาบาลรังสีค่ะ หลังจากซักประวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำสมุดประจำตัวผู้ป่วยไปใส่ในช่องจุดยื่นบัตรคิวหน้าห้องฉายประกายแสง ห้า รอเจ้าหน้าที่เรียกชื่อนามสกุลก่อนเข้าห้องฉายรังสีค่ะ ผู้ป่วยรายใหม่อาจจำเป็นต้องรอเป็นเวลานาน เนื่องจากต้องทำการตรวจสอบตำแหน่งให้ตรงตามแผนการรักษา ซึ่งมีกระบวนการหลายขั้นตอนและต้องตรวจสอบโดยรังสีแพทย์เจ้าของไข้เท่านั้น เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกชื่อนามสกุลของผู้ป่วยเพื่อเข้าห้องฉายรังสี กรุณานั่งรอที่โซฟาจนกว่าผู้ป่วยคนก่อนหน้าจะเดินออกมา หรือรอจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกอีกครั้งค่ะ ผู้ป่วยสามารถวางของส่วนตัวไว้บนโต๊ะ หรือชั้นที่อยู่ปลายเตียงฉายรังสีได้ และต้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นบนเตียงฉายรังสีค่ะ เจ้าหน้าที่จะทวนสอบชื่อนามสกุลของผู้ป่วยทุกครั้งก่อนฉายรังสีเพื่อเป็นการระบุตัวตนของผู้ป่วย ป้องกันไม่ให้เกิดการฉายรังสีผิดคนผิดตำแหน่ง ซึ่งจะไม่เป็นผลดีกับผู้ป่วยนะคะ ดังนั้นผู้ป่วยจึงต้องบอกทั้งชื่อและนามสกุลของตนเองทุกครั้งก่อนเข้ารับการฉายรังสีค่ะ การฉายรังสีครั้งแรกจะใช้เวลานานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เนื่องจากต้องตรวจสอบตำแหน่งที่ฉายรังสีให้ถูกต้องตรงตามตำแหน่งที่รังสีแพทย์ได้วางแผนไว้ค่ะ ผู้ป่วยควรนอนนิ่งๆ หายใจเบาๆ ให้สม่ำเสมอ เนื่องจากการขยับหรือหายใจแรงส่งผลให้ตำแหน่งการฉายรังสีคลาดเคลื่อนไปจากแผนการรักษาค่ะ หากผู้ป่วยมีการขยับระหว่างการตรวจสอบตำแหน่งจะต้องเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะทำให้ใช้เวลานานกว่าปกติ เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ผู้ป่วยทราบ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดแล้ว ผู้ป่วยจึงจะสามารถขยับได้ค่ะ หากผู้ป่วยมีปัญหาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ไอ มีเสมหะ หรือไม่สามารถนอนในลักษณะที่จัดให้ได้ ให้ผู้ป่วยยกมือขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่คอยสังเกตอาการผู้ป่วยผ่านกล้องวงจรปิด และห้ามผู้ป่วยลุกขึ้นจากเตียงเองโดยเด็ดขาดจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือเพื่อป้องกันการพลัดตกจากเตียงค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งฉายรังสีที่ถูกต้องตามแผนการรักษาแล้ว เจ้าหน้าที่จะขีดเส้นที่เป็นตำแหน่งการฉายรังสีจริงบนผิวผู้ป่วยเส้นใหม่โดยไม่ติดแผ่นกันเหงื่อ ผู้ป่วยจำเป็นต้องรักษาเส้นที่ขีดบนผิวตามคำแนะนำที่ได้ระบุไว้จนกว่าจะสิ้นสุดกระบวนการรักษาด้วยการฉายรังสีค่ะ การดูแลรักษาความสะอาดและเส้นที่ขีดไว้บริเวณที่ฉายรังสีมีดังนี้ ผู้ป่วยสามารถสระผมได้โดยใช้แชมพูสูตรอ่อนโยน ระมัดระวังไม่ให้ฟองสัมผัสผิวหนังบริเวณที่ฉายรังสี ผู้ป่วยสามารถอาบน้ำได้โดยไม่ฟอกสบู่ หลีกเลี่ยงการขัดถูผิวหนังบริเวณที่ขีดเส้น ควรรักษาบริเวณที่ฉายรังสีให้แห้งไม่อับชื้นอยู่เสมอ ตั้งแต่วันที่ทำการจำลองการรักษาตลอดจนครบระยะการรักษาค่ะ หากเส้นที่ขีดไว้ลบหายจนไม่สามารถระบุตำแหน่งบริเวณฉายรังสี หรือไม่สามารถจัดท่าเพื่อฉายรังสีที่ถูกต้องตามแผนการรักษาได้ ผู้ป่วยอาจจำเป็นต้องเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมด ซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมรวมถึงต้องมีระยะเวลารอคอยใหม่ การรักษาจะล่าช้าออกไป ซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อการรักษาค่ะ วันฉายรังสีครั้งถัดไป เจ้าหน้าที่ห้องฉายรังสีจะทำการนัดเวลาฉายรังสีให้แก่ผู้ป่วยเป็นแบบช่วงเวลา โดยให้ผู้ป่วยมาตามเวลานัดที่ติดไว้หน้าสมุดประจำตัวผู้ป่วย และไม่ควรมาช้ากว่าช่วงเวลาที่นัดหมายนะคะ การเรียงลำดับคิวในการฉายรังสี จะทำการเรียงลำดับจากช่วงเวลานัดหมายก่อน แล้วจึงเรียงตามหมายเลขบัตรคิวค่ะ พยาบาลรังสีจะระบุจำนวนครั้งที่ฉายรังสีและวันที่พบรังสีแพทย์เพื่อตรวจร่างกายประจำสัปดาห์ ให้ผู้ป่วยพบรังสีแพทย์ก่อนมาฉายรังสีค่ะ ผู้ป่วยต้องมาฉายรังสีต่อเนื่องในวันทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และงดฉายรังสีในวันหยุดราชการวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ